สวัสดีผมแต่วันนี้จะมารีวิวแบบนี้ คือผมเพิ่งตีไอ้พวกบอสอะได้ไอ้ตัวเนี้ย กับตัวเนี้ยแล้วก็มีตัวนึงที่มันรีวิว ไอ้เหี้ย ตัวเนี้ย ถ้าอะไรเป็นการยิง บอส บอสง่ายกว่าตีคนอีก สัตว์ยาก แม่ง ถ้าใช้ได้หมดจะไม่ท่าสี่ ใช้ยากแล้วมันโดนตีมันโดนตีง่าย เว้ยวัดต่อยมึงแต่ว่านะ เฮ้ยต่อยมันอยู่นะเฮ้ยแล้วกูโดนเคาน์เตอร์ เฮ้ย เกม ที่ โหดับนี่ ถ้ามันก็ไม่ได้มีอะไรมากเปลี่ยนแค่บางท่า ระเบิด มันเปลี่ยนตรงไหน มันระเบิดแรงขึ้นหรือระเบิดขึ้น เสร็จปั๊บเราจับกว้างเลย มันมีแค่นี้ ตัว ตัวต่อไป เดี๋ยวเดี๋ยวใครเปิดเพลงวะ ตัวต่อไปที่กูเอามาก็คือนานามิ เพราะมัน ไฟ ถ้าถ้าใช้ในตอนที่มันยืน คือมันไม่สามารถขยับได้เลย บอสแล้ว โอ้ยเหี้ยอีกแล้ว แล้วก็ท่าน ซึ่งมา update ใหม่เปลี่ยนแค่ท่านของนานามิ แล้วก็มีตัวนี้ได้ที่ได้มา ก็ไม่รู้จัก ไม่ได้อ่าน ไม่ เล่นได้ มันจะสุ่มลูกบอลน่ะ ผู้เชียร์นี่ มันจะสุ่มลูกบอลน่ะสีแดงระยะไกลสีเขียวสีสีทองโคตรแรง ค่ะ ใช่ damage แรงไม่รู้ มันเป็นปิงเหี้ยอะไรนักหนาวเนี่ย อืม เอากูมา เอาอีสับ อืม อืมโคตรตื่น บอสให้ตีอ่ะถ้าถ้าเกิดมึงได้หมดแล้ว ได้ ตีไปรู้นู้นแต่มันระเบิดตรงนี้งงไหม เนี่ยรายการเกมเนี่ย จะเดินหายไปไหนวะ กูจะได้ของดีสักครั้งหนึ่ง มันมีค่า ไป
In the four minutes and eleven seconds following a jackpot, Hakari is effectively. If you are unsure on who is going to win,
อืม
always bet on Hakari.
ซึ่งอิตาโดริยุจิ กูจะไม่ได้มัน ซึ่งตอนแรกกูรีวิวไปแล้วแต่มัน อันติมันเปลี่ยน ถ้าแปลงร่าง สุนะเปลี่ยนไป เทียบของสุคุนะมันเปลี่ยนไป จากแต่ก่อนอะมันจะเป็นแบบ สุคุนะมัน ไม่ได้ท่า แค่ ถ้ามัน สองท่ามันเป็นท่าผ่า ผ่า คุณจำได้ ท่าผ่าหมด ก็เกิดแบ็คแฟตนี่กูไม่มีโอกาสจะได้เลย กดแค่กดทีเดียว เอ๊ะ ไม่ได้ลงมาหลายวันเพราะ เอาไง ไปออมคอม เกมเลย Roblox นี่แหละเฮีย ที่มันคือความแบบ ที่ต้องการ ขอว่าเฮียครับ เด็ก หลักตี นั่นมึงตีแล้วใช่ไหม อืม ไม่
甘い。
ไอสัตว์แล้วบอสมันมาเกิดเหี้ยอะไรตอนนี้เดี๋ยวเราแป๊บขอเคลียร์บอสก่อน เนี่ยตาย แบบ ไปที่บอส กว่าจะเคลียร์บอสเสร็จ โอเค map ต่อไปกันเลยเพราะกูขี้เพราะขี้เกียจรีวิว map เหี้ยนี่แหละ map นี้อัปเดตตัวใหม่มา มันก็ซื้อ และอีกอย่างนะไซตามะเนี่ยกูลองเล่นล่ะ มึงไม่ต้องเล่นต่อ แม่ง skill อะ เหมือนไซตามะ map อื่นแหละแต่แตกต่าง ไอไอตัวเนี้ยแหลกมันเป็นเฮียอะไรวะ ดีเฮียอะไรวะเนี่ย อืม ถ้ามึงใช้ระยะประชิดไอ้ห้าสีเนี่ยมึงโดน damage ด้วย เพราะมันคือดาวกระจายระเบิด ที่กูยังไม่รีวิวมันมาก ชิง ชิง ถ้าดูไม่ทันคือ มันฟันจนกระดูกแตกอะ อันของอันนี้เลยเฮีย ไอ้ท่าอะไรตัวเนี้ยเสือกมีท่าเดียวด้วยนะ โอ้ ซึ่งกูลองมาหมดแล้ว มันมีแค่ไม่กี่อย่างอะ โอ้ ไปโคบับกูไป อืม อืม มันไม่มี wall combo อ่ะ ไอ้ห้องนั้นนี่เลย โอ้ วัด กูดาวสาม คือถ้าไม่มีอ่ะมันก็
We're not
ไฟฟ้า
confident.
เหมือนมันมีคู่ตัวแต่ไม่ได้มี ไฟฟ้าแบบเท่ๆเลย กูนึก โอ้โคตร กาก ภาพมันก็ไม่ค่อยเท่อะไรกากกากโอเคแมปต่อไปกันเลย เอาไงตัวล่องหนนั่นแหละ ที่แม่งมาโดนระเบิดยัดตูด นี่ เราทดสอบก่อน เอา ขึ้นแม่ ภาคที่สามดาวกระจาย คือมันไม่ได้วาร์ปอย่างนี้ก่อนนะมันจะปาลงจากท้องแล้ววาร์ปไปอ่ะอันนี้ดู make sense กว่า จริงๆนะมันไม่ได้จับหรือถือระเบิดเงี้ยมันจับขว้างแล้วปาระเบิดใส่ซึ่งถ้าปีศาจมันก็เหมือนอย่างนี้ อืม อืม ไปยับ อืม อืมมีตัวให้หยิบรออยู่ ไม่ วับ แทง แทงแทงตาย เฮ้ อืม วับ ม่วงแม่ง อือ อือ โอ้ ซึ่งการปิดฉากท่าสามเนี่ย ไม่ไม่ได้มีแอนิเมชันเหี้ยอะไรเลย เหมือนท่าของสตาร์ไลท์ ท่าหมุนๆนะไม่ก็ไม่มีไม่ก็ไม่มี เดี๋ยวกูจะทำให้ดู นี่ไง ช่วงแม่ง อืมตาย เฮ้ย กูไม่รู้ตัวเหี้ยอะไรตาย กูไม่ได้ดู ไม่งงว่าไม่โดนเพราะเหี้ย อืมปาดคอ ท่าสองอะ มีอันตี มา อืมปล่อยไปเลย จะปาดคอ โอ้ย จบ จบ กูจะมาใหม่ไหมเดี๋ยวไปตัดไว้ให้มันเต็มโอเคมาเอาใหม่ กูทนไม่ไหว ไอ้ ตัวเรียกว่าเกาะไอ้ ควานโก อืมโคตร อืม อืม โอเค ผมขอจบคลิปแค่นี้ครับ แล้วก่อนบาย จนจบ จบ จบ จบ